ป๋า
นะ
ป๋าคือดวงดีแท้
นะลอตเตอรี่หาใบเห็นบ่โซ่
ป๋า ลอตเตอรี่เป็นหอบเลยมื้อคืนเก้าเจ็ดน่ะ
เห็นไหมแกฉันบอกฉันโชว์แกใช่ไหม
โชว์ป๋า
ใต้ดินฉันถูกอีกเฮ้
ใต้ดิน โอ้ดีใจด้วยคือดวงเฮงแท้
ฉันบอกแกแล้วไง
งวดหน้าบอกอีกเนี่ยเด้อ
บอเธอเด้หกสี่หกห้าจบ
งวดหน้าเนี่ยเหรอ
ใช่บอกไว้แล้ว
ผมผมไม่กลับบ้าบอผมเสียผม
แม่มันเรียกขา
ก็ยังว่าอยู่ประสอนเนาะเนาะอันนี้พี่เปิดพี่ปีเกิดเพิ่น
ไม่งวดหน้าได้หรือยัง
โอ้ยอย่าไปซื้อไปก้อนเข้าใจไป
เพิ่นซื้อหกเพิ่นไปซื้อหกสี่หกห้าอยู่นี่
อ๋องวดนี้จะไปซื้อหกสี่หกห้าเหรอ
ซื้อมือเนี่ยแจ็คไว้แล้วซื้อเจ้านี่
มึงนึกเพิ่นก็ซื้อเก้าเจ็ดไว้เห็นบ่
บ่ งวดวังหันอันที่อันล่างหัวเลขซื้อเก้าเจ็ดไว้เห็นบ่
เออเก้าเจ็ดไว้
เก้าเจ็ดปีเกิดพี่สาวผมเข้าใจไป
เห็นอยู่เมื่อคืนโซ่ลอตเตอรี่เป็นหอบ
เออซื้อลอตเตอรี่เจ็ดสอง
โซ่ดิโทษแกถ่ายไว้ยัง
ยี่สิบเจ็ดกับเก้าสิบเจ็ด
โอ้
โซ่
แล้ว
ป๋าแขกสุดยอดงวดวังหันจะบอกจะบอกหนูสิบสี่สิบห้าสิบหกหนูจำได้
คือ
เถือะอ่ะถูกค่ะเดี๋ยว
สองงวดซ้อนแล้ว
แม่นถูกจนสิเป็นปอบแล้ว
ฟังแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวแกเอาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว บอกเลยซื้ออายุพี่สาวผม เอาใจไป ฮัลโหล
อายุพี่สาว
ฟัง เกิดยี่สิบสองปีเก้าเจ็ดต้องฟังปีเนาะอายุหกห้าเข้าใจไป
อ๋อก็เลยซื้อเก้าเจ็ด
จบแค่ คนนี้น้ำยังนี่ประจำ
ตามสิประจำ
วันนี้เลขพ่อนี่เจ้ารถเก๋งไปแล้วอันนั้นนั่นนี่ก็ ปวด
งวด
เก้าศูนย์เจ็ดพอตีนน้ำประจำผมพลาด่นี่
นี เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดหก
เก้าศูนย์
สาม
ประตู
เจ็ด
ตัวเต็มเต็มเก้าเจ็ดศูนย์
เถือกเปิด
เจ้าถือทั้งหมดทั้งล่างตัวนี้เว้าอยู่
เจ็ด
แล้วหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ตีศูนย์มีศูนย์เจ็ดอยู่ ปะเป้งในบ้านกินกับตะลอก
สามศูนย์เจ็ดหน่วยนี่กับเก้าเจ็ด
นั่นละเลยถึงเหมือนหกประตู
ถือหมดทั้งบนทั้งล่างเอา
ก่อนนะเจ้าหวานนะสู
เอาเอาเลยจัดไป
จัดเต็ม
โอ
ขอบคุณหลายๆป๋า
้รักกัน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 
แต่ละป๋าไม่มีปัญหา
ใส่ออมสินนะใส่ออมสิน
โอ้ป๋าให้ตังค์เยอะเลยลูกได้ป๋าถูก
ให้ให้ ให้ตังค์
แบงค์
ทุกงวด
แรง
หนึ่งร้อย
ให้ตังค์
แดง
บาทครับแบงค์หนึ่งร้อยบาท
หลานทุกงวดเลย
อืมคนละครึ่งนะ
ถูกทุกงวดให้ตังค์หลานทุกงวดเลยงวดหน้าขอให้ถูกเยอะๆนะป๋า
ซื้อได้สี่สี่หกสี่หกห้า
หกสี่หางมางวดนี่
กับโอเคอีกหกสามหกสี่โอเคเนาะ
หกสามหกสี่หกห้าบ่ป๋างวดนี่
บออายุอายุปัสสอนได้ไหม
เอาโยเพิ่นสิซื้อไว้แล้ว
อายุพี่สาวผมซื้อไปแล้วยี่สิบคูณยี่สิบ
ก็นั่นละนะ งวดนี้ไหม
กันนี่แหละงวดเนี่ยหามไงถึงถามยังหมักไม่นี่
เอาก็สิซื้อไว้แต่เลขหัวก็ออก
เพิ่น
ซื้อ
บ่ทันพอสาม
ซื้อ
ตัวบอแกมันเต็มก่อน
ชั่วโมงอยู่ โอ้
อืมแกไม่รู้จักนิสัยฉันเหรอฉันจะซื้อไปอย่างนี้เนาะบางทีเนาะ
รู้ว่างวดนี้ถูกทั้งบนทั้งล่างรู้ สุดยอดเลย
เขาจะซื้อไปตัว
สมแล้วสิเดี๋ยวสิติดต่อผู้สาวให้หาคนมานับเงินให้
บอไอ้อ้วนตึมไอ้อ้วนตึมไอ้ตึมไอ้ตึม
ให้ตาหลานนี่ล่ะเจ้าก็ได้
หุ่นแบบนี้โอเคบ่หุ่นแบบนี้
เซ็กซี่บ่
สาว เดี๋ยวเอาหลานดีกว่าไอ้เบลเนาะ
ปลาหยาบคาย
ติดต่อไอ้เบล เพราะว่ายี่สิบห้าปีกำลังดี
บอ
มักบ่ยี่สิบห้าปี
เอาเท่าไหร่สิบแปด
เดี๋ยวต้องไปฝุ่นเปิดเพลง
<laughs>
พอถึงเก้าเจ็ดดีใจแต่ผมมันนี่แล้ว
โอ๊ย ถูกเทิงใต้ดินถูกเทิง
แล้ว
อั่น
ฟังแน่
เออ
ลอตเตอรี่เป็นหอบมื้อคืนอ้างอยู่
แล้วพันร่องกับปัดตุ้ยปัดตุ้ยเพิ่นเพิ่นเก็บเงินเพิ่นเก็บเงิน
จัดเบียร์บ่จัดเบียร์บ่เนี่ย
เออดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ
เอาบ่เอาเบียร์บ่
บ่ล่ะบ่ล่ะเอาเก็บเก็บไว้เก็บไว้อุ้ยผู้ใส่
บ่
บ่บ่บ่กิน
กินบ่
บ่บ่
บ่บ่กินบ่กินบ่กินปลาบ่กิน
มัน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 เลิกแล้วเนาะ
พอแล้วมันเดือกแล้วพอแล้ว
เออบ่ บ่
เพราะ
มือไม่
บ่กิน
ผมได้ว่า
ละ
บ่แม่นเก็บเงินไว้
เฮ็ดงาน
เก็บเงินไว้
อย่าเอามาให้คักหลาย อย่ามา
เก็บไว้ยาก
เก็บ
เลี้ยงคักหลาย
ผมว่าแม่สิกินเดี๋ยวนี้บ่บ่กินเนาะ
เก็บเงินไว้ให้ผู้สาว
บ่บ่บ่
บ่ไม่เคยมี
คอยพ่อแล้วมื้อนี้
ไม่เคยทำด้วยเพิ่นกินสิแหละ
อืมโอกาสหน้าฟ้าใหม่
เดี๋ยวงวดหน้าคันถูกอีกงวดหน้าสิซื้อนำเด้อบัดเด้อ
ตะวัน ขึ้น งวดอะไรซื้อ
อย่ามานะผมเด้อ
งวดว่างหั้นบอกลูกน้องสิบสี่ สิบห้าสิบหกก็บ่ได้ซื้อ
หกสามหกสี่หกห้างวดนี้เนาะ
งวดเมื่อกี้บอกเก้าเจ็ดก็บ่ได้ซื้อ
เห็นว่า ผมบอกกันว่าเมื่อที่แล้วบ่
เออ บอกจำได้พร้อมสิบสี่สิบห้า
ผมถึงเด้อเดี๋ยว
สิบหก
แม่นเข้าสองงวดซ้อนเลย
นั่น
ใกล้เป็นปอบแล้วเจ้าถูกซุงวด
ถ้าเข้างวดหน้าปอบ
บ่บ่บ่แล้ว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 ถึงมาแจกให้คนก็แจกหลานไปแน่
อิหยัง
แม่นเฮ็ดโลด
ญาติผมเยอะบ่
ละสิเว้าฟัง
ผมแจกยังแล้วอืมเฮ็ด
ได้บุญได้บุญ
ให้แล้วมีความสุขให้โลด
แล้วฟังซะก่อน เฮ็ดกับข่อยแน่บัดนี้มื้ออื่น
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังลูกพี่
เฮ็ดแต่เช้าสิไปวัดเฮ็ดจังไดก็ได้
โว้ยบ่ทันดอก
ตื่น
ทันบ่
ไปวัดบ่ทันบ่ทัน
บ่ทันตื่น
เจ็ดโมงเช้าหกโมงเช้า
บ่ทันบ่ทัน
โอ๊ยบ่ทันตื่นอยู่
บ่ทัน
เฮ็ดหยังบ่เนาะ
ฉันไปเพลได้อยู่เพลน่ะไปเอาปลากับ
เฮ็ดแน่
เอาเพลซะอย่าไปเช้าเลย
เอาเพี้ยนติวัดใดล่ะเพี้ยน
เอาเพลเอาเพล วัดใดก็ได้เบิดนั่นล่ะเพิ่นก็ฉันเพลนั่นล่ะ
มันก็มีเบิดล่ะเพลน่ะเออเพิ่นสันเพลมันก็มีซุวัดล่ะ
สันเพี้ยนติ
อืม
อย่าฟ้าวเพี้ยนไหนวัดป่าน้อยได้บ่
ได้
วัดป่าน้อยก็ได้ขอให้เรา
วัดป่าน้อยก็ได้
เพี้ยนติ
ศรัทธา
บ่แม่นเพี้ยนไหนบ่นี่
เฮ็ดเช้าแล้วเฮ็ดบ่ายก็ได้
ได้ เฮ็ดเพลลูกน้องเฮ็ดได้อยู่
เออ
บ่แม่นเพี้ยนเพิ่นสันเพี้ยนอยู่ติ
ฉันล่ะเนาะ
เอาสั่งเพิ่นมาจากองค์ละพระ
เอาไปสิฮู้บาดนี้
ผมว่าผู้จัก
เอาลูกลูกน้องขี่รถไกลซื่อเดะบ่เคยเข้าไป
อืมเพิ่นสันเช้า
ก็คือไปตัวแล้วเอาสิ
อืม
มื้ออื่นพิจารณาตื่นแล้วจั่งไปหา
เอาเอาวัดเอาวัดเก่าๆซะวัดที่บ่มีเพิ่นแหม
อืม
แม่นแม่นวัดที่เพิ่นแบบว่าคน
เนาะ
คนบ่ค่อยไปฮอด
เอากูจ่ายอย่างนี้แล้วอย่างเดียว
เออ รุ่นลูกพี่ลูกน้องสนับสนุน
วัดใดล่ะ
วัดที่คนบ่ค่อยไปฮอด
นั่นล่ะครับเอาวัดใดตะบะฮุ่งกับปลาเผา
บ่มี
วัด วัด วัดใดติ ลูกน้องรู้จักแต่วัดบ้านหนองโอแหล้ว คนบ่ไป
หนองอูก็วัดหนองแดง
อันอันอัน
วัดบ้านหนองอูวัดบ้านหนองแดงคน
อำเภอใดบ่รู้จักเพิ่น
โอ๊ย
เออไทบ้านเฮานี่ล่ะบ้านหนองหลัก
อำเภอไชยวานบ้านหนองหลัก
ที่
อืม
หมายถึง
มีจักองค์ล่ะ
เพิ่นสัน
โอ๊
สี่องค์
ย สามสี่องค์นี่ล่ะ
ไป พี่จะให้เด้อเสบอกปลาตุย
บ่เกี่ยวจ่ายบ่จ่ายก็บ่ได้ว่าแต่ว่า
บ่แม่นฟังตะกอนเฮ็ดเด้อตะเพ่นติ
เพล
เพลสิบเอ็ดโมงก่อน
เอาเพ่น
เห็นบ่
สิบเอ็ดโมงน่ะลูกพี่
เขียนชื่อมา
ขอบคุณนะ
เขียนชื่อพร้อมบ่เจ้าไปเขียนมาเลยเพราะว่า
ผมบ่ยาก
ต้อง
เฮ็ดนำกันล่ะ
ว่าผู้นี้มาเฮ็ดบ่บ่เกี่ยวผม เจ้าผู้เดียว
ที่ แล้ว
เออ
ผมไปส่งตินี่ไหน
เจ้าเป็นผู้ได้บุญแหม
อืม
เอา เอาจั่งซี้ลูกพี่เฮ็ดนำวัดเราก็ได้เพื่อความบ่ เพื่อความสะดวกมันจั่งบ่ได้ไปไกล
บ่ผมไม่ได้ยากจักเม็ดแล้วทำที่
วัดใดก็ได้
มัน
แล้ว
เด้อนี่วัดใดก็ได้แล้ว
จั่งบ่ได้ไปไกล
แล้วคนที่สั่งแน่ผมเพราะจะข้าวหม้อแกงหม้อบัดนี้มันยากก็เลยโอเคว่าแม่นดอก่ถามบัดตุ้ยเมื่อกี้
แต่เจ้า แม นสั่งแนวง่ายๆ
ถามบัดตุ้ยเมื่อกี้เนาะแล้วแต่แล้วแต่มันเต้าเด้อเห็นแน่
ข้าวเหนียวตุ้ยๆโลด
บ่ได้ยากเอาสั่งสั่งปลาเผาแก
สบาย
จ้าจ้าลูกพี่ได้ได้
ส้มตำ
จ้าลูกพี่ได้
เพี้ยนเด้อเพี้ยนเนาะ
เอาไปวัดใด
บ่ฮู้จัก
เอา เอาจั่งซี้ไปปรึกษาป้าตุ๋ยซะก่อนว่าเพิ่นอยากให้ไปวัดใด
ไปปรึกษาก่อนจั่งมาบอกผมมื้อเช้า
มื้อเช้าจั่งมาบอกลูกน้อง
อันนี้เขาเจ้าก็กินอันเช้าเนาะเก็บไปหยังหกคุยสันเองดอกเฮ้อหาเงินเหรอ
โอ้ ก็ซั้นก็ อั่น <laughs> อนุโมทนานำเด้อหลวงพี่
เอาวัดนี้เด้ซั่นวัดนี้
หือ
เพิ่นเพลบ่
บ่เขาขอไลอยู่
บ่
ผมอยากไปท่านหลอกน้องไหมครับ
อืม แม่นเราก็อยากเฮ็ดแม่น
น้อยอูซั่นน้อยอู
เราอยากเฮ็ดวัดใดที่เพิ่นบ่มี
โอ้ยวูตี
กับบ้านหนองแดงเพราะว่าบ่
ผู้ไป
โอเคโอเคเด้อ
ค่อยปานใด หนองแดงสี่องค์
ครับโอเค
หนองแดง
หนองอูหนองแดงไปนั่น
ปลาเผาจากตัว
ก็เรียกแต่พูด
เอาลูกพี่ว่างวะล่ะผมมีรถเด้ผมมอเตอร์ไซค์เด้
โอ๊ย ฮะ
บ่ยากเพิ่นสิไปส่งเจ้าไปโลดพ่อให้พ่อไปส่งเพราะว่า
โอเค
บ่ เจ้าเป็นคนไปเอาตั่ว
ว่าเจ้าเด้
เจ้าเป็นผู้ อั่นเฮ็ด
บ่แม่น
กูจักอยู่จะสิ
บุญ
เจ้า
กันแล้ว
เจ้าเป็นผู้เฮ็ดเจ้าเป็นบ้าซั้นบ่
เขียนชื่อเด้เจ้าเขียนชื่อเจ้าไปเด้
ลูก
สิให้ผู้อื่นไปส่ง
เออผู้
จะบ้าหรือไงฉันบวชมาก่อน
เออ
โอ้
คุยก่อน
ผู้
โอ้โอ้แม่นแม่นแม่น
ใส่เลยหนีกูหนูไปเรียกสู
เออต้องเขียนชื่อ
จะ
เอาเอาแค่มา
อิหยัง
ฉันกำลังจะไปสั่งโอเคเพราะจะมาเขาผัดโอเคจบไปมาไปก็โอเคยากแล้วสั่งเลยปลาเผาไปเลยไปก็ส้มตำ
โอเคลูกพี่
เพีย
โอเค
มาบอกตึกกันนะ
ได้บ่
ไปปรึกษาซะ
แกรอ
ปาน
ก่อน
ตรงนี้ฉันจ่ายตอนนี้เลย
ได้ บ่อย่าฟ้าวจ่าย สิมาฟ้าวจ่ายหยัง มันบ่ทันได้ฮอดยามไปเพล
อีลาเอาปากกามาอิมอิมปากกา
เอาเฮ็ดบุญแล้ว
อิมอิม บ่เพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นเฮ็ดบุญเอาปากกามาครับไอ้นี่
ขาดทุนมาเกี่ยว เฮ็ดบุญเล่น ฉันเองเขียวเว้ย
เอา
โอ๊ย
สูบยาพร้อมบ่ลูกพี่
อย่าแต่ว่าไปบวชมายังมาสูบยาอยู่
ยานี่มันบั่นทอนสุขภาพเออซื้อซื้ออิมปากกา
โอ้ย ใบหยังก็มีแต่เลข
ธนพรนะป๋าแขกจบไปเลย
ป๋าแขก ป๋าแขก
บ่เด้ตัวชื่อจริงกับชื่อนี่เด้
ยังไม่อยากนะครู
อืม
<laughs>
ธนะ
วัดกูว่าถู
มายากนำกู
ธนพรบ่
วัดกูว่า พระทอทง
คือบ่เปลี่ยนชื่อเป็นสมชายลูกพี่
นอหนู พ่อพานรอเรือมั่งมีสี
สีสุข
อืมไปจักแล้ว
มั่งมี
มั่งมีศรี
ซ้ำนี่บ่
มันเลยป๋าแขก
มั่งมี สอ ศอศาลา
อืม
รอเรือสระอีมั่งมีศรี
มันเลยป๋าแขกมาละตีไป
มันมีสีบ่
ธนพรมั่งมีศรี แม่นนามสกุลมั่งมีศรี
โอ้ยส ศีสาจากว่าศีสาคือขวัญไฟเล่นนั่นละป๋าแขกจบ
ฟ้าแขก
อืม
พอได้ <coughs> ละ
อนุโมทนาสาธุนำเด้อลูกพี่เด้องวดหน้า
ครับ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 
วัดหนอง
ให้ได้เป็นล้านเด้อ
เป็นเท่าไหร่
แดง
ลูกพี่
อืม
หนองแดง
ปลาเท่าไหร่
วัดหนองแดงเด้อ
เอาลูกพี่สิมาถามลูกน้องว่าเป็นเท่าใดได้จั่งใด
บ่แมนปลาแจ็คโตเขาเป็นเจ้าของ
สี่สุดสี่สุด
ลูกพี่สิเอาจักโต
เอาซีสุดเนาะไป
สี่สุดก็ต่ำต่ำซะก็สิพอออกไม่ออกก็เพิ่นก็สิ
อืม โอเคให้เขาเจ้ากินเลย
เอาตามธรรมดานี่ล่ะเอาตาม
ตามธรรมดา
นี่ก็โอเค
ธรรมดานี่ล่ะ
ตามธรรมดาเพราะ
ผมบ่รวยหรอกผมแจกสิล่ะไปเพี้ยนเด้อ
อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อลูกพี่เด้อ
เพี้ยน
ลูกน้องก็สิปายไปอยู่ดอกสาธุ
โอเคครับผม เขาหาโอซี่ซื้อเต็กแม่อย่างเดียวซื้อมื้อนี้ละ
หกสี่หกห้า หกหก
หาสิบคนหาสิบตัวบ่
ห้าสิบตัวคูณห้าสิบตัว งวดนี้ได้จักโตได้จักโตบอกดีดี
เรื่องจริง
เรื่องจริง
ได้สาม
สามแสน สุดยอดเลยลูกพี่ข้อย
โอ้ยหาเมื่อยหากูปิดประตูเนาะได้สามหน่อยๆละถึงไปทุกที่
ดีใจนำเด้อลูกพี่เด้อ
สามร้อย
นี่ล่ะคนเราเนาะ
ครับ
เราเราเราเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแม่นสาม
บอก
เราก็ได้
ร้อยเดี๋ยว
ตัวไปที่แรกแล้ว
อันนั้น
อะไรฟังตัวร้อยห้าสิบบ่
รู้จักอยู่ว่าบอกน่ะ ลูกน้องก็
อย่าคิดเองเว้ย
หนึ่งสองสามสี่แปดแปดร้อยเจ็ดร้อย
ฉันบอกแกแล้วมักเก้ามักเก้า
อั่น
แกก็มาเก้าแค่เตะเข้าไปเลย
มักเก้าอยู่ ลูกน้องมักเก้าอยู่ แต่ว่าบ่คิดว่ามันสิเป็นเก้าเจ็ด
ละ
แต่ลูกน้องก็มักอยู่
สี่สุด
บอกกลับขันเจ๊เก้าบ่ถึงเลย
เก้าเจ็ด
สี่สุด
เจ็ดเก้าบ่ถูก ถูกแต่เก้าเจ็ด ข้อยมักจั่งซี้ล่ะเจ้า
ครับโอเคโอ้ยจิบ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 
แล้วให้ละกันออกคลิป YouTube พร้อมเด้อ
จิบจิบ
เออ
จิบจิบเด้อ
ป๋าเพิ่นละ มื้ออื่นเพิ่นสิไปถวายไอ้เพลนะครับ
ให้ปกติ
อันนี้
สบายเพศเนาะ
เด้อ
ป๋าแขกนะคะ
ให้ปั๊บอืม
ครับ
คุณผู้
ครับโอ
ถวายเพล
ชมป๋าแขกคุณธนพรมั่งมีศรีนะคะพรุ่งนี้ทำบุญวัดบ้านเด้อ
เคครับผมครับ ครับโอเค
แม่น
ค่ะพี่น้องสั่งป่าเผาถือเลขหลายมื้อคืนมาบอกแม่หมูว่าซื้อเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งว่าซั่นป๋าแขกบอกแม่หมูเมื่อคืนเอาลอตเตอรี่มาโชว์ค่ะป๋าแขกถูกทั้งใต้ดินถูกทั้งลอตเตอรี่เป็นหอบเลยนะคะ
ครับ ครับผม
งวดหน้าอนุโมทนาสาธุบุญงวดหน้าให้ถืกหลายกว่านี้เด้อ
ครับ
สาธุขอให้ป๋าแขกอยู่ดีมีแฮง
ลูกพี่เด้อสาธุ
ครับ
เอาสุขภาพมาก่อนแข็งแรงเงินมาทีหลังว่าเพิ่นมีเงินอยู่แล้วนะครับเนาะให้สุขภาพเพิ่นมาก่อนแข็งแรง
เรื่องจริงเรื่องจริง ครับโอเค ถ้าถูกแล้วเขาจะทำอีกบุญอีกแบบหนึ่งเด้อ
อ่าสา ธุให้สุขภาพอยู่ดี
อันนี้
ตอน
มีแฮง
อยู่ใจ
เลขออกเฮ็ดจั่งใดอยู่ล่ะลูกพี่
ฮะ
ตตอนเลขออกเฮ็ดจั่งใดอยู่
อยู่ซื่อ
บ่เสีย
บ่แล้วผู้จัดการไงหมอตุ๋ยหมอตุ๋ยกับท่านรองอยู่นี่แหละ
เออเพิ่นบ่ดึงขาไว้บ่
อันละ
บ่บ่บ่ดึงหยัง
ป๋าป๋าสิไปส่งเองบ่คือให้อั่นพ่อไป
บ่ไปบ่ให้ไปเลย
เออเดี๋ยวสิถ่ายคลิปไว้เบิ่ง
บ่ให้ป๋าไปส่งเอง
จ่ายให้นะ
ครับ
ค่าคิดค่าอะไรคิดด้วยนะ
พอนั่นล่ะบ่บ่เอาเอาทำนั่นเอาซ้ำนั่น
บ่บ่บ่ยากบ่ยากเฮ็ดบุญนำกัน
tomorrow ใช่ไหม
Tomorrow ล่ะ
tomorrow ใช่ไหม
มื้ออื่นมื้ออื่น
เออ
เพนใช่ไหม
เออ
ทุบโล
เคบอกโอเคนะ
ครับผม
พันหนึ่งตีไปเลยโอ้
โอ้ยอย่าเอามาหลายปานนั้น
บ่บ่
ตี
เจ็ดร้อยหกสิบคือเจ็ดร้อยหกสิบ
เฮ็ดตามความเป็นจริง
เค
เฮาอย่าไปเฮ็ดแบบอันนี้
แต่ให้ลูกให้หลานก็หลาย
เ
บ่
พอแรง
อาตาม
แมน
แล้ว
ความเป็นจริง
เห็นบอกเขาแจกเด่น
อืมบ่
ว่า
รู้จักอยู่
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ได้แจกไปได้บาทนี่
รู้จักอยู่
คือเฮาเฮ็ดตามความเป็นจริง
เดี๋ยว
ได้ยินเสียงเมื่อคืน
ของมัน
ขอเบิ่งกระเป๋าแบรนด์เนมแหน่
นี่ตีหนึ่งเบิ้งหนังแม่หนังฝาไปแล้ว
เอาบ่
หนังกูไปละสู
เอา สิเอาซื้อไปแล้ว ซื้อใน
โอเคถ้าปานต้องสี
มั่งมีสีนั่นล่ะธนพรมั่งมีสีป๋าแขกนั่นล่ะ
บ่แล้วคนมันโอเค
เจ็ดร้อยหกสิบมื้ออื่นสิ